สวัสดีค่ะนะคะก็สลายคลิมนะคะทุกคนคะวันนี้ตัวชิดเองนะคะอยู่ในเพจบิสเลอร์นะคะวันนี้เรามาอยู่กันในพื้นที่ปัตตานีนะคะทุกคนคะวันนี้จิดอยากจะให้รู้จักนะคะบางนะคะกับกะนะคะ ะะอยากให้รู้จักกับบางกับกะนะคะซึ่งบางนะคะมีอาการนะคะป่วยเป็นอมัมพฤกษ์นะคะใช่ไหมคะป่วยเป็เอัมพิ่เป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้วนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ได้มาพบนะคะได้มาเจอได้มาเยี่ยมเนี่ยคืออาการนะคะยังขยับไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็วันนี้ได้ทานไปแล้วก็อาการดีขึ้นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกับกะแล้วกันนะคะ อยากให้ตัดแนะนําตัวนิดนึงค่ะแล้วก็ช่วยเล่าอาการของอ่าอ่าแบนะคะให้พวกเราฟังหน่อยนะคะว่าเป็นมานานไหมแล้วก็อาการเป็นยังไงบ้างนะคะยึดปะห้องยมูลหลวงเลังานเลยอืมว่าทะเลว่าบุหรี่ยึดพลังงานเลยอาส่งติดไปอันนี้โอเคใช่ปะมาแรงเึดพยังงานดีบางดีดีโย ไปแล้วกะรักษาอย่างไงบ้างก่อนหน้านี้กะด็กฟูบะไว้นั่นติ้ยเอรักษาอย่างไงบ้างก่อนหน้านี้ฟูโร่ด็กฟูบะตาคงาอืมแล้วก็เคยไปโรงพยาบาลไหม,มไปโรงพยาบาลน,นานหรือยังที่รักษาอยู่กะบบุเลุ่้งเวอรนี่แะ่รูร้ไ้กุ้งเวอนที่โรงพยาบาลอืมใช่แล้วก็หลังจากนี้ก็มีดีขึ้นหลังจากกินบิทเลอร์ก็ดีขึ้นมผมต้องไมก่กะอ่าเออคืออาการของ ของอาเบเขาเนี่ยมีอาการมาแล้ว1ปีระยะเวลา1ปีที่มีอาการแบบอดอดแอดแอดที่ร่างกายเริ่มไม่ไหวและและก็เสร็จทีนี้ก็เริ่มเดินไม่ได้ภายใน2เดือนนี้แหละระยะเวลา2เดือนเนี้ยที่เริ่มเดินไม่ได้ก็ก่อนหน้านี้ก็รักษาหมอบ้านบ้างรักษาหมอ,อาตามโรงพยาบาลบ้างก็หมดไปเยอะก็ตามหาว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างที่มันสามารถก็ก็ก็ ลองมาหลายตัวแล้วเหมือนกันเสร็จทีนี้เรามาเจอตัวบิสเลอร์นี้ถูกต้องไหมกะวันนั้นก็ตัดสินใจทานไป5กล่องก่อนหน้านี้เอ,อ,อเบกูดีไม่คือเวลาที่ยกมือสามารถยกมือได้แค่นี้และก็มือฝั่งนี้มันมันขยับไม่ได้แต่หลังจากที่ทานไปแล้ว5กล่องตอนนี้อเบกูดีสามารถขยับได้ไหมขยับได้ไหมเบกูดีลองลองยกให้ดูหน่อยยกด้วยหน่อยยกให้สูง,สง สูงสูงสูงที่สุดเลยโอ,อ้แข้งแรงสุดยอดอยคือก่อนหน้านี้ครับออเแบเขาสามารถยกได้แค่นี้ซึ่งไม่สามารถยกให้มันสูงสุดได้แต่หลังจากที่กินไป5้ากล่องกินนวัตกรรมบิสเล์เนี่ยไป5้ากล่องเออก็กะก็ตกใจเนาะตอนนั้นนะว่าอาแบเดินได้และก็มาเดินแบบ <directors> เ,เดินเดินแล้วเดินเองด้วยและก็ไม่มีใครพยุงขึ้นกะเขาก็ได้ เออมันมันก็เห็นผลอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ทานนวัตกรรมของเราไปแล้วก็เ,เรารับรองว่ามันดีจริง,รงๆและมันก็สุดยอดมากๆซึ่งนวัตกรรมตัวนี้นะครับเอเบกูดีตอนนี้ก็น้ำก็มีน้ํามีนวลเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ก็ไม่ได้มีน้ํามีนวลสักเท่าไหร่หน้าตาก็เริ่มสดใสามากขึ้อนอนเบกูดีเนาะใจ่มไหมกจ๋งเลยไหมเจ๋งเยไหม แกงแน่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอเบอายุเท่าไหร่นะคะอเบอายุเท่าไหร่กันอมโง่ตอนนี้อเบกูดีก็อายุ62แล้วครับผมอ่อก็ตอนนี้ก็แข็งแรงมากขึ้นหลังจากนี้เดี๋ยวเราค่อยติดตามอีพีหน้าเนาะว่าอาการของอ่าอเบกูดีอาการจะเป็นแบบไหนหลังจากนี้นะครับผมได้นะคะทุกคนคะวันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ทานวันละ ทานมาห้ากล่องนี่วันละเท่าไหร่คะประมาณสี่ซองสี่ซองถึงห้าซองต่อวันใช่ไหมคะทานสี่ซองถึงห้าซองต่อวันกะให้แบทานเช้าสายบ่ายเย็นทานเวลาไหนบ้างนะคะเช้าคือพักดีนะกูรับเต้กูยังอ่านหนังสืออ่านกนังอพดีอ็คือบอปุ๊บแล้วกูก็สุกุกอ่านหนังสืออ่านหนังสือกูก็ส้ อืมอ,อทีอ่กะเขาให้อเบเขากินนวัตกรรมตัวเนี้ยซึ่งเขาจะกินวันละสีซองวันละสีซองเวลาที่เขากินคือ8ปดโมงเช้าตอนที่ยังไม่ตื่นมาใหม่ๆยังไม่ได้กินอะไรยังไม่ได้มีอะไรลงท้องก็จะกินนวัตกรรมแล้นหนึ่งซองซอ,องที่สองก็จะกินช่วงช่วงประมาณ11บเอโมง และซองที่3ก็กินช่วงประมาณ4ี่โมงเย็นและก็ก่อนนอนทําแบบนี้เป็นประจําต่อเนื่องทุกวันและก็มีวิตในทุกวันตอนนี้อาการก็ดีดีขึ้นเยอะน,นะเบเกอดีนะใช่ไหมเอาเบกอดีสามารถยืนได้ไหมครับเอาเบกอดียืนได้ไหมยืนได้ไหมยืนได้ไหมแข็งแรงไหมแข็งแรงไหมยืนยืนเต้นเต้นดีอ่ะต้องทำอีกเพิ่นอ่ะไม่ได้ทำ ไม่ได้ขี่แล้งแล้งไอ้จวงอ่าก่อนขึ้ก่อนหน้านี้ไม่สามารถเดินได้เพิ่งเดินได้ประมาณวันสองวันจริงเหรอประมาณวันสองวันโอ้ยเดินเต้นเดินไม่ได้มาปีกว่าแล้วใช่ไหมคะเดินไม่ได้มาสองเดือนแล้วเดินไม่ได้มาสองเดือนอาการอะปีกว่าปีกว่าแต่เดินไม่ได้มาสองเดือนซึ่งตอนนี้ผ่านไปห้ากล่องนะครับนี่คห้ากล่องนี่กี่วันได้นะคะเจ้าคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ที่ที่ทานกันต่อเนื่องแบบนี้อ๋ออันนี้ก็อาการดีขึ้นมากมากนะก็เราจะได้โชวลยลองลองเดินคนเดียวเป็นกนดีลองเดินลองเดินเราต้องจับระคองด้วยไม่ต้องไม่ต้องเหรอใช่ใช่ฮ้ยสุดยอดอ๋อสุดยอด

กำแน่นมากใช่โอเคนะเอาไปดูน <Sustain able> ี <for> <S <S ่นี่นี่เก่งกุดางเงี่ยเดี๋ยวนี่เห็นไหมี่ยวกุดางเงี่ยเก่งกุดางเงี่ยเก็บกุดางเงี่ยโอ้โอเคพอแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้วโอเคได้ได้ก็เป็นกำลังใจให้แบนนะคะโอเคนะคะ ก็ยังไงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสําหรับใครที่อยากมีเคสมีคนที่เรารักนะคะคนที่เรารู้จักท่านไหนนะคะที่มีอาการคล้ายๆกับแบ่นะคะก็สามารถที่จะนะคะทักทายสอบถามเข้ามาในเพจได้เลยนะคะถ้าเกิดว่า อยากที่จะทดลองทานอยากที่จะดูแลรักษานะคะอีกหนึ่งด้านนะคะให้กับเรานะคะก็สามารถที่จะทักทายสอบถามมาได้เลยนะคะโอเคสําหรับวันนี้ก็พวกเรานะคะสี่คนนะคะ<ร>ก็ขอบคุณมากขอบคุณค่ะขอบคุณกะมากมากที่ที่มั่นใจในตัวนวัตกรรมของเราและก็กินอย่างต่อเนื่องและก็มีวิดในสําหรับใครที่กําลังมองหาตัวช่วยให้กับตัวเองอยู่สําหรับใครที่ มีเครือญาติที่กำลังมองหาอีกช่องทางหนึ่งที่อยากจะรักษาหรือว่าอาการอื่นๆอีกมากมายสามารถชมได้ในเพจต,ตัวนี้เลยนะครับผมสำ,สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราค่อยติดตามกัน EP ีหน้าว่าอาการของอาเบคนนี้จะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม <S 2> <S 2> <Okay. S 1> เคบ๊างสว<า>ัส<า>ดีค่ะ